จบเกมรีบไปเติมเลยครับผม
แคปจอไว้ฮะ
แคปจอไว้
หรือถ้าเกิดมี community ต่างๆฮะในโซเชียลมีเดียหลาย ๆ ที่เขาก็แบ่ง ๆ กันนะ
แบ่งปันแบ่งปัน
คนไทยฮะน้ำใจเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แน่นอน นะครับเอาละครับอย่างที่เฮโก้บอกนะครับว่าทาง Flash Wolves นี่โอ้โหเล่นโถมก็ได้late game ก็ไม่ใช่ว่าแย่ด้วยนะฮะ
ครับ แต่ในทางกลับกันฮะ ยังพูดไม่จบเมื่อกี้มันตัดหน้าก่อน
ใช่ใช่ใช่เอาเลยเอาเลย
Flash Wolves มันเป็นเรื่องของการเปิด fight ที่ดีกว่า ด้วยตัวของกาดูโอเองซึ่งมันไม่มีตัวไหนในเกมเนี้ยฮะที่เป็น carry แล้วเปิด
เนาะ
fight ได้ง่ายขนาดนี้ด้วยการ ใช้ Double Trouble
Double Trouble ใช่ ยังไม่นับพี่ทอนนะพี่ทอนยังไม่มา
ฮะ พี่ทอนยังไม่มา
ใช่ฮะมีตัว Magic Bullet นะนี่แต่เหมือนเดิมครับโอ้โห blue แล้วไปไหนครับผม
นะฮะ
ไปอยู่ในปากปองฮะอิสราเอล
The Son of Blue Buff
เนี่ยบุตรแห่ง
Son
blue
of Dragon Son of ทุก ๆ อย่าง
โอ้โหจะเป็นลูกคนบนโลกใบนี้เลยนะเนี่ย <laughs> อิสราเอลโอ้ต้นเกมยังไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าการอยู่ชักนาก็ส่งผลพอสมควรกับการเล่นเชิงบวกของ
นะฮะ
Flash Wolves เหมือนกันนะเฮียโก้นะ
ครับผม มันช่วยในการเจอกับตัวของเตียวเซียนได้ดีมากเลยฮะซีซีขอ
ขอหน่อย
ตอดอิสลินดิวสักเล็กน้อยฮะเฟิร์สวันกับซัมเมอร์อยู่ใกล้ๆฮะได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะซีซีถอยกลับไป
ครับแวะมาป่วนครับแต่ว่าเอเลนดอร์ก็ไม่ได้เริ่มที่ blue แต่อย่างใดครับไปอยู่ที่ red นะครับผม
นะในช่วงต้นเกมน่าจะยังไม่ทำอะไรกันมากฮะสำหรับ Flash Wolves น่าจะต้องรอเลเวล4ก่อนฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของชักนายเองก็ดีฮะหรือจะเป็นลาวิวเองก็ดี
ครับผมส่วนเลนบนก็ดวลเดือดครับผมโอเมนครับจับกระชากเข้ามาหน่อย
ฟาด
จับแขนคุยกันสักหน่อยฮะตรงนี้
นะ
ช่วงต้นเกมอย่างว่าเนาะว่าค่อนข้างที่จะฟาร์มกันพอสมควรทั้ง2ทีมนะครับในช่วงต้นเกมนะฮะอะไรเสี่ยงได้ก็อาจจะต้องลดความเสี่ยงกันในช่วงต้นเกมสักหน่อยหนึ่งฮะ โดยเฉพาะตัวของ Flash Wolves ครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเล่นเกมไวได้นะแต่ว่าทุกย่างก้าวที่ไปในเกมเนี่ยก็ต้องไม่พลาดแน่นอนนะ ดิสก็เรื่อยๆเหมือนกันครับในการฟาร์มครับตรงนี้ฮะต่างฝ่ายต่าง wave clear เหมือนเดิมครับเลนกลางนี่อยู่กันไม่นานนะพูดเลยแต่ว่าจะวิ่งเข้าป่าหรือเปล่าฮะจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะ
นะ มีเจ๊มาไล่ที่แล้วฮะ เก็บค่าเช่าซะหน่อย หนูบอกจ่ายไม่ไหวหนีก่อน
หนีก่อนเข้ามาเยอะครับผมและมังกรเล็กเหมือนจะมีไฟซะด้วยครับตรงนี้ครับเข้ามาฮะเฟิร์สวันยืนสูงที่เดียว ไล่ยิงเล็กน้อยครับ
เป็นตัวซัมเมอร์ได้ไปนะฮะสำหรับ buff มังกรเล็ก
ใช่ครับโอ้ยแล้วโดนฮะกลัวโดซีซีไป1ชุด2ชุดแล้ว
ยิง 007
first blood เลยครับชาร์กดาไม่ได้ไปยืนชนอะไรแบบนั้นได้นานเท่าไหร่ฮะ
ลาวิลพยายามจะวิ่งมาช่วยแล้วฮะแต่ว่า carry ก็ติดกับ carry ฮะต้องสู้กันทำให้ไม่สามารถจะไปช่วยกัวได้
โอ้ย ใช่ครับแล้วการตายแบบนี้ของตัวโรมฮะอาจจะส่งผลต้นเกมได้ทีเดียวเลยนะ
First Blood Participation นะความมีส่วนร่วมกับ First Blood ของนูนูฮะ
100%
หลังจากรอบ semi-final มาคือ 100%
เอาละครับแล้วชิชิครับล็อกหลบไปครับผมยังไม่เลเวล4ครับผมเดดเอเบรสยังไม่มีไม่งั้นอาจจะโดนได้ฮะ นี่ฮะ
เอาออกไปฮะอิสลินเดียว
โอ้โหอมทุก buff ครับนี่เป็นสิ่งความปวดหัวฮะที่คนที่ต้องปล่อยซิปทุกคนต้องเจอฮะ
ครับ ผมทุก buff งับทุกตัวฮะ
ใช่ครับโอ้โหด้านบนฮีโร่ก็โดนแวะมากดดันด้วยฮะจากเฟิร์สวันครับผมตอนนี้ต้นเกมฝั่ง Buriram United Esports ค่อนข้างดีครับเฮียโก้ครับ
เงินนำอยู่นะประมาณเกือบๆจะ 1,000 โกแต่ว่าเป็นแค่ช่วงต้นเท่านั้นนะ
ใช่ครับยังประมาทไม่ได้
แฟดบูฟเองถ้าได้มังกรตัวนี้ไปก็จะตีโต้คืนมาได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ตอนครับและดูเหมือนว่าทาง Buriram United Esports ก็ไม่ได้พร้อมอะไรฮะในการที่จะมากันแต่ผมเหมือนก็ไม่ได้ใส่ใจครับผมไปฟาร์มอยู่แต่ละเลนต่างๆ
ยังไงยังไงฮะเรื่องของเลเวล4นะเพิ่งจะขึ้นมากันประมาณหนึ่งเท่านั้น ถ้าเกิดจะรอจังหวะเปิด fight ฮะ Double Trouble ของกาดูโอก็น่าจะเป็นจุดสำคัญ
ใช่ครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่า Lifetime MVP นี่จะเป็นบุรีรัมย์ทั้งทีมแล้วนะ <laughs> มีแค่0322ครับผม
เกือบยกตี้อ่ะแล้วนูนู
เลนมังกร โอ้จังหวะนี้สวยงามครับชิชิครับอุกดตัวแข็งมามีเพื่อนมาช่วยหรือเปล่า มีเกราะขึ้นมา flicker หนีกลัวบอกไม่เอาแล้ว ตรงนี้ก็กลัวของจริงนะ
มีเฟิร์สวันวิ่งมาเติมด้วยแล้วตรงนี้ล็อกไว้ฮะเป็นก่อนจังหวะการใช้ล้างพอดีฮะทำให้ช้างโดนล็อกอยู่
โอ้ เอาแล้ว ยังไงดีครับตรงนี้ครับโดนหนักมากครับฮีโร่จะออกได้หรือเปล่ากลัวเหมือนจะออกยากด้วยครับกดตัวแข็งเข้ามาครับแต่ตรงนี้ไม่ง่ายครับแล้วยิงไปก่อนครับได้หนึ่งตัวลินดิสได้ยิงฟรีอีสปอร์ตมาดับเบิลโอเซเล็กไม่ตายเลย
โอ้
double kill จาก First One
double kill ของเฟิร์สวันนะและ fight นี้ไม่มีใครของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตายลงไปเลย
โอ้ด้านล่างป้อมแตกไหมครับพี่โก้
ช็อตเมื่อสักครู่นี้007ยืนค้ำให้ด้วยซ้ำฮะเป็น carry แต่ว่ายืนเป็น fighter เลยทีเดียว
เอาเข้ามาสู้นะไม่ได้เข้าไปใกล้ๆก็จะไม่ได้ป้อมนะสิครับดับเบิลทับเบิลจะเอานูรุมาเป็นเหยื่อบูชายันครับมีเฟิร์สวันเข้ามาขอยิงหน่อย2ตัวเป็นไงนะครับให้เกาะกันไปแล้วยิงเก็บไปหอมหอมหลอมๆเลยครับตัวแข็งมาโอ้โหแต่จังหวะนี้คาโต้ทำได้ดีที่สุดแล้วมีชิชิตามเข้ามาในจังหวะต่อไปแต่ว่าคงจะต้องหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้
โอ้ ใช้ Mark of Frost ได้ดีมากอะคาโต้เมื่อสักครู่นี้ ดึงเอาเวลาเอาไว้แป๊บหนึ่งนะทำให้ตัวของ First One ไม่มีจังหวะเก็บลงไปได้ พอโผล่มาจาก Mark of Frost ปั๊บกด stun ฮะเอาติผลักออกไปฮะ
โอ้โห
ช่วงเวลาที่ First One ทำ damage ใส่คาโต้ไม่ได้เมื่อกี้นานมากฮะ
ใช่ครับจังหวะกดสวยจริงๆครับโอ้โหเดี๋ยวเฮียก็ดูด้าน replay ไปครับผมดูขวาล่างให้ฮะ
นูนูฮะตอนแรกคือยื้อเวลาไว้ก่อนแต่เสียป้อมลงไปอยู่ดีทำให้กาโดเก็บไปได้แต่ว่าพอเก็บกาโดได้แบบนี้ฮะคาโต้ ให้จังหวะเล็กๆน้อยๆตรงนี้ฮะมันเห็นแบบชัดเจนไปเลยว่า2-1เขาก็ทำได้อะ
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้ครับต้องบอกว่าถึงแม้ชักนาจะมีความสามารถนะในการปัดป้องตัวสถานะผิดปกติต่างๆครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเยอะมากเกินไปชักนาก็ไม่ไหวนะ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้ทางอิสลินดิวเลือกที่จะไม่อมตัวของเฟิร์สวันเพราะว่าถ้าเกิดอมลงไปเฟิร์สวันก็จะไม่มีโอกาสทำ damage ต่อได้แต่เลือกที่จะให้เกราะเฉยๆในการอมไม่สุด้
ครับผม โอ จังหวะอิสราเอลสวยจริงๆนะช็อตเมื่อกี้
ซิปแองกรีฮะไม่โดน stun นะฮะจังหวะกำลังดูดลมอยู่
ใช่ ใช่ฮะช่วงสูดลมหายใจหอมสดชื่น
นะทำให้ Double Trouble ของกาโดทำอะไรไม่ได้
เป็นเทคนิคที่สามารถไปใช้กันได้ในการเล่นนะฮะและตรงนี้ครับกดดัน tower ด้านบนต่อฟิวสเลตลงมาสาดความอร่อย
สาดไป ไม่ถึงสงกรานต์ก็สาดได้นะ
ใช่ครับส่วนด้านล่างครับส่งฮีโร่สลับเลนมามีคาโต้เดินมาด้วยครับผมพยายามจะแวะเข้ามาเวียนครับผมได้เก็บมังกรไปครับเวดัสเป็นตัวที่2ฮะ
น่าสนใจอย่างหนึ่งครับผมสกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-5ฮะฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำอยู่ในเรื่องของ score kill แต่การเงินไม่ค่อยฉีกกันแล้วด้านบน 007กำลังโดนอยู่แล้วกระโดดได้ไปก่อน1ตัวฮะอิสเลนดิววิ่งเข้าป้อมก่อนตอนนี้
ใช่ครับ โอ้ เอา ใช่ครับต้องบอกว่าไม่ได้เบานะฮะแล้วอิสราเอลก็ไม่สามารถ save ได้ทันท่วงทีด้วยครับในช็อตนี้
ไม่ได้เป็นจังหวะใช้
โอ้
ulti ของลาวิวด้วยฮะ
ใช่ครับและข้างบนเยอะมากเลยครับตอนนี้มาถึง4คนนะครับสำหรับแฟตวูครับดับเบิลโอสเปเด็กมาอีกครั้งหนึ่งเฟิร์สวันตามมาต่อ
ต้องค่อยๆเล่นนิ่งๆกันต่อไปฮะกลายเป็นว่าฝั่งแฟนวูฟดูเหมือนจะได้เงินนำขึ้นมาเล็กน้อยด้วยซ้ำตอนนี้
ครับผม
จากการเก็บ สกอร์ carry ค่า carry ไป
ฮะเมื่อกี้จะเป็นการบุกนะแต่ว่าทาง Flash Wolves ก็ไม่เล่นลึกเกินไปด้วยนะครับผมเล่นแบบพอหอมปากหอมคอฮะ
เอานิ่งๆเลยฮะทั้งสองทีมเล่น2 carry ทั้งคู่ไม่น่าจะจำเป็นจะต้องฝืนอะไรมากมาย วัดกันที่จังหวะ fight late game ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม
เข้าไปต่อแล้วได้มาด้วยอะนูนู
โอ้ แยกได้สวยฮะ
คลิปตัวเล็กก็เอาให้หมดฮะ ความแตกต่างตรงนั้นฮะถึงแม้จะเล็กน้อยแต่รวมกันเยอะๆมันก็สำคัญนะ
ใช่ฮะ
ฮีโร่ฮะโยกมาจากด้านล่าง
โอ้มีจังหวะในการที่จะเดินไปตามเลนกลางเลนต่างๆพอสมควรครับและด้านบนครับแล้วมาเทอร์เบิลช่วยครับแต่ชิชิตายก่อนเลยครับตัวดูรู้จับได้ครับผมหายไปเลยฮะ
ตึม นึกว่าได้เปรียบฮะทางฝั่งของกาดูโอ ใช้เอาตีเปิดไปแต่ขอโทษนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตรงนั้นอยู่กันเต็มเลยฮะ
ใช่ครับคง
เซอร์ไพรส์ไปฮะถ้ากลายเป็นอีกหนึ่ง kill ที่ Buriram United Esports ได้ไป
ครับเวโก้ครับคงจะงงๆเหมือนกันนะว่าอยู่ตรงนั้นอะไรเยอะขนาดนั้นครับผมแต่ว่าตรงนั้นก็เป็นการโซนด้วยครับให้ตัว carry ดับเบิลเซเว่นครับปลอดภัยสักหน่อยในการเล่นนะฮะ
ก็เป็นจังหวะเซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วที่ Flash Wolves ตกหลุมพรางไป
กลับไม่กลับกลับไม่กลับรอใครโผล่ใครโผล่ก่อนไหมรอกำปืนรอแล้วนี่ไงล่ะตาเข้ามาแต่มีกลัวอยู่ด้วยครับแล้วเผาช็อตลงมาจังหวะนี้ครับมีกลัวมาแล้วตรงนั้นเยอะมากครับโดเซเน็กเหมือนจะตกหลุมพรางไปด้วยเหมือนกันตรงนั้น
เอา โอ้
Flash Wolves อยู่เยอะมากต้องมาดูอีกฝั่งของ map ครับผมว่าเป็นอย่างไรฮะ
ฮีโร่ขวางได้ฮะเท่าที่ดู
ขวางไว้
ชาร์จไว้แล้วเคลียร์ wave ได้สำเร็จฮะแล้วตรงนั้นเฟิร์สวันโดนด้วย
โอ้
Double Trouble
ใช่ครับลงมาถ่วงเวลาครับฮีโร่ก็กดตัวแข็งยื้อเวลาไว้แล้วของจริงอยู่ตรงนั้นครับดาร์คสเลเยอร์ครับซัมเมอร์เกือบตายนะครับไม่สามารถเก็บฮีโร่ได้ฮะ
โอ้ เมื่อกี้สวยมากจริงๆฮะตอนที่เดนเบสของซัมเมอร์กดออกไป Mark of Frost ของฮีโร่ฮะทำให้ซัมเมอร์พุ่งผ่านไปแบบงงๆไม่โดนขังเอาไว้ฮะทำสวยจริงๆครับสำหรับฮีโร่
โอ้โหฮะเห็นผล เอาละครับและตอนนี้ด้านบนไม่สวยซะแล้วครับสำหรับทางฝั่งของ Buriram United Esports ครับโดนไล่พื้นที่มาครับและในป่าก็โดนตามไปด้วยครับมีซีซีลงมาอีกหนึ่งที่ต้องยื้อตัวเองออกไปครับผมแล้วบอกเลยว่าเจ็บครับซิปโรมาไปโดนอีกหนึ่งดอกครับตามเก็บไม่ได้ก็จริงครับแต่ว่าโซนตัวของซิปไว้ออกไปได้
มิสเลตศาสตร์ไปแต่คาโต้ขอยิงหน่อยฮะเกือบตายเอาโอ้โหกลัวไม่มีศาสตร์น้ำครับสุดท้ายฮะรอดออกไปฮะ
อุ้ย
07x แต่เสียป้อมด้านบนไปแล้วแล้วดู
ใช่ครับโอ้โหโอ้โห
โดดกาดูโอเก็บไปฮะในไฟ
เราวิวดุจัดเลยครับตอนนี้ครับจากทางด้าน Flash Wolves ครับเรียกว่า snowball อย่างหนักครับและตรงกลางคาโต้ยิงฟรีกับป้อมตรงนี้เก็บ tower ตรงกลางไปอีกครับเกมไปอยู่ทางฝั่ง Flash Wolves เยอะทีเดียวฮะ
เป็น2 carry ก็จริงนะแต่เป็น2 carry ที่เน้นกลางเกมมากกว่า late game มาทั้งเอลันดอร์แล้วก็ลาวิล ทำให้ช่วงกลางตรงนี้ได้เปรียบอยู่ฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้ขอฟาร์มก่อนฮะ
ใช่ฮะเรื่องของ ความ late เนี่ยนะฮะ Buriram United Esports อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยแต่ว่า Flash Wolves บอกเลยว่าโถมจัดนะจริงๆเลยฮะ
แต่ยังมีโอกาสอยู่นะฮะมีซิปมี2 carry อย่างคาเฟนี่ด้วย
ใช่ฮะต้องการเวลาฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วฮะ Dark Slayer ของทาง Flash Wolves ก็ทำให้ฝั่งของเขาได้ป้อมไปเยอะเหมือนกันแล้วตรงนี้โดนไปที่ซัมเมอร์ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับโดนซัมเมอร์อยู่ครับแล้วมีกลัวอยู่ด้านหลังครับผมอิสดีลครับต้องเอาตัวรอดออกมาตอนนั้นก่อนครับด้วยซิปโรฮะ
ขวางทางเอาไว้ฮะสำหรับตัวของทางอิสลินดิลกลิ้งออกมา
ครับผม
ทาง Flash Wolves ก็เลยต่ออะไรไม่ได้มากกว่านั้นฮะ
ครับผมถือว่าทนได้ดีนะ
ถือว่า save จังหวะได้ดีนะ
ใช่ใช่ โอ้แต่ว่าอย่างที่ได้เห็นครับว่าทางตัวของ Flash Wolves ครับก็ต้องเร่งมืออีกหน่อยเหมือนกันนะในการที่จะต้องเอาความได้เปรียบตรงนี้ไปใช้งานให้คุ้มค่ากับทีมตัวเองฮะ
ด้านล่างเฟิร์สวันแยกดันอยู่นะฮะแฟดวูฟเองดูเหมือนจะรู้ตัวแล้วแต่ว่าเฟิร์สวันเองก็ถอยกลับมาทันทีฮะเลนดิส
ใช่ โอ้ตรงนี้เป็นศึกเรื่องของการ ดูข้อมูลกันนะฮะแต่ละทีมเลยครับผม
คุม map กันแล้วล่ะฮะ
ใช่คุม map แล้วฮะ โอ้แล้วดูการเงินของเฟิร์สวันครับถือว่ายังใช้พื้นที่ของในเกมได้คุ้มค่าอยู่ว่าการเงินอยู่ที่ 7,800 อะ
สังเกตวิธีการเดินของทางแฟดวูฟดีๆฮะเยินกันยกแพ็คตลอดเลยแล้วฟีโร่เข้าไปพยายามจะต่อนูนูเสีย flicker จ่ายออกไปก่อนฮะ
โอ้โห นะต้องยอมจ่ายออกไปครับเพื่อให้ไม่เกิดโมเมนตัมที่เสียหลักเลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้มีใครตายไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยส่งผลกับเกมเยอะมากจริงฮะ
การเงินนำอยู่ประมาณ 3,000 โกนะฮะแฟดวูฟไม่เยอะมากนะสำหรับ 10 นาที
ใช่
ยังไม่ถึงกับขาดแต่ว่าความได้เปรียบก็คือความได้เปรียบฮะ
ครับผม
อาจจะส่งผลใน team fight ได้ต้องมารอดูกันฮะว่า Buriram United Esports จะสามารถดึงเกมนี้ให้นานขึ้นแล้วฟาร์มต่อได้หรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับแล้วก็
เพราะแฟดวูฟตอนนี้กำลังได้ใจนะ
ใช่ๆแล้วก็รวมถึงเรื่องของ objective ด้วยนะครับและซัมเมอร์เดินก็ไปเช็คครับผมโอ้อยู่กันอย่างเยอะครับอันชับเบิลหนีไปก่อน โอ้
และเอา buff แดงเขาครับเฟิร์สวัน
เล่นคนละฝั่งกันนะคือแฟลตวูฟพยายามเล่นบนนะฮะในขณะที่บุรีรัมย์ก็เล่นล่างครับผม
ก็ค่อยๆฮะใช้เวลาดึงเรื่องของ objective ต่างๆใน map เอาไว้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว Dark Slayer จะเกิดด้านบนด้วย
ใช่ครับยังไงก็ต้องไปครับผมตรงนี้เปิดแหวนเช็คก่อนครับเจอตัวฮะ
ฮีโร่ต้องโชว์ล่างนะครับเพราะเฟิร์สวันไปดันไว้เป็นจังหวะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปรียบกว่าเล็กๆฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะเปิดเลยอาจจะเสี่ยงไปหน่อย
ใช่
ขอใช้เวลาตรงนี้คุม map ก่อนฮะ
ใช่ครับพยายามคุม L ซ้ายครับผมแล้วดับเบิลดับเบิลครับไปโดนอินสนิวครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจะ
โดน
damage พอหรือเปล่ากดตัวแข็งเหมือนเขาจะเอาให้ตายครับผมโอ้ซิโปรไม่พอกับ damage ที่ทำลงมาจากการดูฮะ
มีกำแพงขวางอยู่ว่าตรงพุ่ม L ตรงนั้นจะกลิ้งเลยคงจะไม่ได้ฮะ
ใช่ครับแล้วฮีโร่ไปติด tower ด้านล่างด้วยครับยังไงก็ต้องไปเคลียร์ก่อนครับส่วนด้านบนครับได้เนียนไปนิดหน่อยครับสำหรับซัมเมอร์แต่ด้านล่างครับพยายามจะซีซีใส่ฮีโร่ครับแต่ก็หนีไปได้ไม่มีปัญหา
ไม่กล้าว่าปิดหลังแล้วฮะเมื่อสักครู่นี้ซัมเมอร์ต้องการจะเล่น
โอ้โห โอ้โหใช่ต้องการจะเล่นกับสิ่งนี้ครับแล้วมีกลัวเดินมาช่วยกับผมตีเข้ามากดตัวแข่งยื้อเวลามาแล้วยังไงต่อครับตีเข้ามาครับโอ้โหซื้อเวลาไว้สุดๆครับตอนนี้ซื้อไว้แล้วก็ถือว่าเอาออกไปได้ด้วยถือว่าโอเคฮะ
แค่นั้นคุ้มแล้ว 007x เมื่อสักครู่นี้เก็บตัวของซีซีที่เลนกลางไปได้
ใช่ครับไม่เลวฮะในการดึงไปถึง2คนครับเฮียโก้ครับ
แล้วมาฮะยืนหน้าเลยครับผมคาเฟนี่
โอ้ตัวเทอร์เบิลครับกันสวยแล้วกันซีซีออกไปด้วยครับ flicker เข้ามางัดจังหวะนี้ซิโปรหนีออกไปครับผมแล้วมีเฟิร์สวันหันไปยิงครับต้องกลัว damage ไปบ้างนะครับตอนนี้จากลินดิส
โอ้แล้วเจ็บมากอะชักนา
โอ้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 จะไม่ไหวเอานะครับต้องรีบถอยไปก่อน
แล้วต้องกลับบ้านอย่างนี้ซัมเมอร์กำลังดันบนอยู่ด้วยฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาจจะมองไปที่ดาร์คสเลเยอร์ทันทีหรือเปล่าวิ่งมาที่ป่า buff ฟ้าแล้วฮะ
โอ้แต่เมื่อกี้ damage ของเฟิร์สวันเริ่มที่จะแรงแล้วครับเฮียโก้ครับ
เปิดเหลือทันทีฮะแฟดวูฟฮะไม่น่าจะสามารถมากันได้ง่ายๆเมื่อกี้เสียเลือดไปเยอะ
ใช่ครับ
เป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตหรือเปล่าฮะได้ไปแล้วต่อนู้นจะมี
โอ้
fight ต่อหรือเปล่า
ใช่ครับพยายามจะเกี่ยวตัวซัมเมอร์ไว้ครับแต่ตรงนั้นมีซิปอยู่ครับการเกี่ยวที่ว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายเดี๋ยวมันเทอร์เบิลไปครับยังไม่โดนใครแต่หาจังหวะในการปะทะต่อก็ไม่ได้ครับเรียมตัดใจดึงถอยออกไปแล้วฮะ
reset ได้ดีฮะได้ objective เสร็จวิ่งทันที ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงฮะ
โอ้โหฮะแล้วบอกเลยครับว่าทาง Flash Wolves ต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรื่องของสเกลแล้วตอนนี้ไปเกี่ยวอิสดิวครับผมด้านหน้ามาแต่มีซัมเมอร์อยู่ด้วยครับหมัดไปเลยสดิวตรงนี้ครับซิปโรหนีครับหนีไม่ทันแต่ฮีโร่ต้องแลกชีวิตตัวเองลงไปซัมเมอร์โดนลาวิลยิงไปเจ็บครับเฟิร์สวันกดตัวแข็งยื้อเวลาไว้ก่อนฮะในขณะที่นูรูหาเหลี่ยมด้านซ้ายแรสเข้าไปหนึ่งหมัดใส่เดียวครับแต่ว่าดับเบิลเซ็กโซไปก่อน
โอ้ สรุปก็เสียกันแค่ไปแค่ทีมละคนเท่านั้นฮะเอซิเลนดิวแลกชีวิตกับฮีโร่ไป จังหวะเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองทีมหาพื้นที่ยิงกันยากมากๆฮะ
ใช่ครับโอ้โหเฟิร์สวันเอาเยอะเอาเยอะจริงๆครับต้องทำมาว้าว
ในเกมนี้ 4 carry โอ้ยแล้ว แต่เฟิร์สวันมีก่อเกิดแต่ด้านหลังซูซูเอ็กโดนรุมอยู่2คนนะเก็บไปได้ก่อนเฟิร์สวันจะเอาต่อไหม
เอา ใช่ครับเหมือนอยากได้ครับผมเดินมาล่อๆ skill ครับผมล่อไปได้หนึ่ง skill ครับผมหันไปเจอนุนุแทนครับริเซิร์ตพยายามจะยื้อเวลาไว้ครับแล้วมีซัมเมอร์มารออยู่ด้านในด้วย
แล้วสุดจะไปเก็บกาดูโอไปได้ก่อนนะฮะตอนที่หันมาแล้วเห็นตายไปแล้วคือ สามารถเก็บลาวิวไปได้แล้ว
โอ้แต่โมเมนตัมโดยรวม Buriram United Esports ยังถือว่าดีอยู่นะฮะ
8-10 kill นะฮะเกมตามอยู่ก็จริงนะสำหรับตัวเลขในเรื่องของการเงินแต่รูปเกมดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดฮะ
ฮะด้วยความที่ว่าถึงในช่วงที่พวกเขาเก่งแล้วนะเฮียโก้นะ
late game เลยฮะอย่างที่ว่าฮีโร่ได้เปรียบกว่าจริงๆในเรื่องของคาเฟนี่ถ้าเทียบกัน damage ใน team fight เหนือกว่าแทบจะทุกตัวในเกมตอนนี้ฮะ
ใช่ครับต้องบอกว่าช่วงกลางเกมเขาได้ก็ไม่ค่อยแปลกใจนะเพราะว่าคอมค่อนข้างเอื้อครับในกลางเกมต้องทำได้แต่ถ้ากลางเกมต่อยอดกำไรตรงนั้นไม่ได้บอกเลยฮะ Flash Wolves เกมนี้เหนื่อยฮะ
จังหวะการขึ้นบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายของทาง Flash Wolves นะฮะแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน เกมนี้อาจจะตึงยาวครับเป็นไปได้อยู่ 15 นาทีนี่ผมว่าถึงแน่ๆแล้วสำหรับ
เป็นไปได้ฮะ
Invest Episode Dragon Creatus
ใช่ครับตอนนี้กำลังถึง15 นาทีแล้วด้วยครับแล้วด้านหน้าครับมาตั้งโซนไว้ก่อนครับเจอตัวของกัวครับกัวนี่เหนียวฮะไม่อยากจะจ่ายตัวของ
เฮ้
Chaos Protection ครับผมได้เก็บ
และ 007 ฟรีที่ด้านล่างฮะ
tower ไป ใช่
ได้ป้อมไปก่อนที่อิสลินดิวฮะจะอม save ชีวิตไป
ฮะแล้วผมมองว่าตอนนี้ฮีโร่ดูค่อนข้างจะเล่นลำบากนะครับเฮียโก้ครับ
ยีน่าเนาะ
ใช่ฮะ ดูติดนู่นติดนี่ไปหมด
เป็น ด้วยการที่เขาซื้อ item มาเป็นกึ่ง damage ด้วยทำให้ team fight เจอ2 carry รุมยิงมันรอดยากอยู่ฮะ
จริงครับเฮียโก้ครับยืนได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับผมแล้วดับเบิลทับเบิลมาโอ้โหอิสราเอลเอาอีกแล้วครับซิปเอนกรีฉันโกรธแล้วนะ
ได้นกไปแล้วก็อม007ฮะ
โอ้โหเป็นหนึ่งในตัวที่หยิบมาตอบโต้กับ CC แบบฉาบฉวยอย่างตัวลาวิวได้ดีจริงๆฮะ
ชิวๆฮะโดน stun ระยะไกลแล้วไงต่อฮะ
โอ้โห skill play ไม่ธรรมดาครับชายคนนี้แต่ว่าตอนนี้ภาพรวมอย่างที่บอกครับ Buriram United Esports เริ่มกินพื้นที่ครับเฮียโก้ครับเกินแม่น้ำตอนนี้ดันมาลึกทีเดียวฮะ
การเงินที่ห่างกันของ Flash Wolves ที่นำอยู่มันไม่ได้มีผลกับเรื่องของ team fight เท่าไหร่แล้วแหละฮะ
ครับผม
15 นาทีเงินห่างกันประมาณพันกว่าๆ 2,000 เท่านั้น พูดตรงๆเลยว่าอยู่ที่จังหวะล้วนๆฮะ
ใช่ครับ โอ้แล้วบุกต่ออีกครั้งหนึ่งโซนสูงครับผมและดาร์คสเลเยอร์เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะเจอตัวของกัวครับผมกดดันเลือดไปก่อนนะกดให้กลัวกลัวฮะช้างบอกกลัวแล้วครับไปละจ้านะครับทำหน้าทำทางจะสวนมากันดับเบิลทาวเวอร์ไปโดนอิสราเอลดิวครับตรงนี้ครับแต่ว่านั่นแหละครับตัวลินดิสโซนด้วย
ใส่ไหม
damage ที่รุนแรง จางไฟต่างเจ็บครับตรงนี้ เป็น support นะฮะที่จ่ายเลือดด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วมองไปที่เครดัสข้างล่าง15 นาทีครับคุณผู้ชมครับ
สำคัญมากครับแล้วเฟิร์สวันลินดิส damage เยอะอยู่แล้วฮะการเก็บมังกรแป๊บเดียวเท่านั้นเอง Flash Wolves อยู่ใกล้ๆนะฮะแต่ว่าจะทันหรือเปล่าตรงนี้
โอ้
มีคาโต้เดินมาอ้าวเป็นเรื่อง50-50หรือเปล่าแบบนี้ได้ไปอยู่ดีครับเฟิร์สวัน
อึ๊บ ดาร์กเบซิ่งแต่ยังไงครับตรงนี้ครับไล่มาไม่ให้ง่ายๆครับโอ้โหแล้วซิปโลลงไปเหยียบ2ตัวครับโอ้โหอย่างกระสิบล้อแต่ฮีโร่มาจังหวะด้านหลังจะทำยังไงไม่รู้แต่ดับเบิลออสเอ็กครับโดน
ซิปโร
burst เข้ามาอย่างหนักแต่ว่าเหมือนจะเก็บได้ไหมด้านหลังดับเบิลออสเอ็กโดนเก็บไปเรียบร้อยแต่ว่าซัมเมอร์ได้เล่นเยอะเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นตัวของนูนูครับที่ยืนอยู่กับฮีโร่นะกับกัวแต่เฟิร์สวันโกยมาแล้วครับตรงนี้วิ่งเข้ามายิงต่อได้เก็บตัวยีน่าไปเหลือกัวครับผมยืนหนึ่งตรงนี้แต่คนอื่นโอ้เราแลกนูนูไปด้วยครับทำได้ดีที่สุดแล้วแต่ว่าช็อตนี้เป็น triple kill ของซัมเมอร์ฮะ
Triple kill ของซัมเมอร์โอเมนนะจังหวะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นด้านหลังนะบุรีรัมย์โดนล้วง แต่ Flash Wolves เองก็โดนบุรีรัมย์ล้วงเหมือนกันนะ แล้วซัมเมอร์ quadra kill fighter หรือ assassin ไม่รู้ว่าตรงนี้ยืนตีป้อมกันสักหน่อยได้ไหมโดนพยายามจะผลักออกมาอยู่เหมือนกันนะกลัวยืนคนเดียวเคลียร์
โอ้โห โอ้โห
creep อย่างหนักอยู่แต่คาโต้โดนไล่โดยซัมเมอร์ล็อกไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
เสียดิฮะแบบนี้ไม่น่ารอดแล้ว
เอา
bloodbath โดยซัมเมอร์ตีป้อมฮะไม่มี
อาบเลือด
creep ไม่แคร์ฮะถอยออกไปก่อนตอนนี้
โอ้
double kill อีกครั้งของซัมเมอร์ฮะ
โอ้ โอ้
score kill นำแล้วนะ17-12 kill ฮะแล้วเก็บ ace ไปได้ก่อนด้วยในช่วงเวลาเมื่อกี้
ตอนนี้ต้องบอกแล้วว่าหันไปทางไหนก็มีแต่ใบหน้าของเขาอะ
ฮะ
ต้องบอกว่าโอเมนของซัมเมอร์ฮะ โอ้โห
หยิบมาซิปโรตรงนี้สวยมากๆโดยซิลินดิวฮะอย่างที่เห็นว่าด้านหลังฮะเฟิร์สวันโดน007โดนแต่ว่าไม่ใช่แค่เขาฮะซีซีก็โดนซัมเมอร์เหมือนกันนะ
โดนหนักเลยครับเฮียโก้ครับระหว่างที่เขาโดนล้วงแต่ซัมเมอร์ล้วงยับจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอเมนตัวนี้หยุดไม่อยู่แล้วฮะ
สรุปคือใน fight ฮะในเกมนี้หยิบ double carry มาทั้ง2ทีม
โอ้
ทั้งเกมมี carry 4ตัว fight เมื่อกี้ตายหมดฮะ
ตายหมดฮะ
โดนล้วงเละเลย
โอ้โห carry ตายหมดครับ fighter ยืนขึ้นครับผมยังคงยืนหยัดนะ
ใช่ฮะ นี่คือโลกของคนจริงฮะ fighter เท่านั้นถึงจะอยู่รอด นี่ขนาดมีซิปช่วย save นะฮะยังไม่พอเลยเพราะตัวล้วงตอนนี้จริงๆจะพูดถึงแต่ซัมเมอร์ก็ไม่ได้ฮะ fight เมื่อสักครู่นี้นอกจากฮีโร่แล้วกลัวฮะ support แท้ๆ
ฮะ
แต่จังหวะ team fight ก็ damage เยอะผิดปกติเหมือนกันน่ะ
ใช่ครับด้วยความเป็นชาร์กนานะฮะ ก็ยังถือว่ามีความแรงในแบบฉบับของชาร์กนาอยู่
ทำให้ทรงเกมตอนนี้นิ่งๆอยู่แต่เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เงินนำอยู่เล็กน้อยก็อย่างที่ว่าฮะอาจจะไม่ได้มีผลเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ตัวละครเก่งกว่าในช่วง late game ด้วยฮะเป็นสัญญาณที่ดีฮะของทีมไทย
สัญญาณที่ดีฮะคือสัญญาณแบบนี้เลยนะครับในการที่จะเล่นเชิงบุกได้นะในขณะที่ช่วง late game เขามีความเก่งกาจที่มากกว่านะ ที่เหลืออยู่ที่การ set wave แล้วก็การรอ objective ถัดไปนะจะขึ้นบ้านจะทำอะไรยังไงต่อจากดีอะ
มังกรอยู่ด้านล่างนะฮะสำหรับเดรมอนเดสเตอร์ แล้วปล่อยซัมเมอร์ไปที่ด้านบนตอนนี้น่าจะหาคนหยุดโอเมนลำบากแล้วฮะ
โอ้โหโอเมนนี่ไปนู่นเลยนะเฮียโก้เนาะได้ไปเยอะเกินไปฮะ
หยิบมาตัวสุดท้ายไงฮะทำให้อีกฝั่งค่อนข้างจะแก้ทางลำบากมาก
เอาเลยครับตรงนี้ มาดูกันต่อนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า Flash Wolves ต้องกลายเป็นฝ่ายตั้งรับแทนแล้วนะครับตอนนี้ฮะโดยภาวะ wave ที่ดันไว้หลาย ๆ ที่ครับผม
คาเฟนี่ฮะ ตอนนี้เล่น safe safe หน่อยฮะ หลังจากพยายามหาจังหวะมาหลายครั้งแต่ว่าชักนานี่ขวางไว้หมดเลย
ขวางไว้เยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่านาวโอดี้ครับเอาตัวนี้เลยจะกดไม่กด ulti อ่ะไม่กดใช่ไหมฮีโร่เข้ามาด้านหลังครับพยายามจะจ้วงเซฟอนแล้วหุบได้สวยมากครับส่วนดับเบิลโอสเอ็ก
ฮีโร่
carry ล้วงได้ครับผมไปอยู่ข้างหลังแล้วไล่ยิงทีละคนบอกไอ้ทำไมมาอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหพยายามจะสไลด์หนีไปครับแต่ว่าอย่างนั้นเองก็ตามฮะตรงนี้ทาง
โอ้
Flash Wolves ก็เยอะเหมือนกัน
ทำให้ fight เมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนจะเสมอกันนะตาย 2 ทั้งคู่ฮะฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะ double carry ร่วงไปทั้งคู่เหมือนกันแต่ Flash Wolves เองก็ต้องเสียฮีโร่ที่เข้าไปล้วงด้วย
โอ้โหต่างฝ่ายต่างแลกครับหาจังหวะในการเข้าครับแล้วเจอนูนูครับขอหน่อยตัวนี้ขอควิดหน่อยครับเติมเบสัตสวนเข้าไปมาพยายามจะแลกครับแต่ว่าทว่าลอยมาไม่โดนครับผมแล้วยังไงต่อ
ล็อกไว้ พยายามจะฆ่าแต่นูนูฮะมี Mark of Frost น่าจะเป็นการซื้อเพิ่มแล้วครับเป็น Arctic Orb แล้ว
ใช่ฮะ โอ้โหแต่อย่างที่เห็นก็ว่า damage ของชักนามันเจ็บนะฮะแล้วยิ่งมี Soul Score ด้วย damage เวทก็มีฮะ
14 ต่อ 20 kill ฮะแต่เกมนี้ถือว่าเลือดสาดกระจายเลย
กระจายจริงนะ
เมามันสะใจฮะ แต่ว่ารูปเกมกลายเป็นว่ายังหาทีมที่เด็ดขาดกว่าไม่ได้ในตอนนี้
เหมือนทาง Buriram United Esports ก็พยายามทำอยู่นะแต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ โดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นบ้านอะไรแบบนี้
Enraged Abyssal Dragon Kratos ฮะ ตัวที่ 2 ของเกมนี้แล้ว
ใช่ครับ
เปิดทิ้งไว้แต่ว่าตัว carry ทั้ง 2 ตัวยังวิ่งมาไม่ถึงนะฮะใช้เวลาในการฆ่านานมากทีเดียว
ครับผมโอ้แล้วคาโต้มาจากด้านล่างครับมีกรอเกิดแล้วครับเอ็นดอร์
ด้านบน wave ดันฟรีอยู่นะฮะโดยบุรีรัมย์
กดดันได้อยู่กดดันได้อยู่ด้านขวามาครับจับกาโดโอไว้ก่อนครับแล้วซิปโรเข้าไปงัดหน้าใส่กาโดโอไปก่อนเลยครับมีเกราะเกิดขึ้นมาแล้วฮีโร่จะเข้าไปล้วงครับผมตรงนี้ฮีโร่ยืนไว้เยอะทีเดียวครับแต่ว่าแล้วยังไงต่อในเยอะยืนไม่ได้นานเท่าฮะ
เมื่อสักครู่นี้ฮะคาโต้ตอนเริ่ม fight ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโดน damage เยอะมากๆทำให้ใน fight นั้นไม่ได้โอกาสทำ damage เลยฮะฮีโร่เลยเข้าไปเหงาฟรีฮะ
โอ้โหกลายเป็นหนักเลยครับตรงนี้กับการที่โดนจับมาซัมเมอร์ฮะอีกครั้งหนึ่งนะที่จับได้สวยมากฮะ
14 ต่อ 22 kill ฮะแล้วตอนนี้ดักเ l เยอร์ หนึ่งเป้าหมายหลักครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้ 2 buff ทาง Flash Wolves จะรับไหวไหม
สอง buff ฉันรับไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ครับ ไปฮะปลุกเบรกด้านบนครับเป็นโอกาสในการเล่นเกมบุกอีกครั้งหนึ่งฮะจากทัวร์ Buriram United Esports
คาโต้ซื้อดาบแดงมาเปลี่ยนรองเท้าเป็นตีไว จะเร่ง damage ให้สุดแล้วฮะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าก็เสี่ยงมากนะสำหรับ build นี้
โอ้จังหวะในการเล่นบุกมาถึงแล้วครับตอนนี้ฮะกดดันได้เยอะพอสมควรนะตอนนี้กับการ set wave ทั้ง3เลนนะ
ตอนนี้มองไปที่เดรมมอนเดสเตอร์เลยแล้วซัมเมอร์ล็อก
โอ้โห แล้วจับคาโต้ครับผมตรงนี้ฮะ
ตอนนี้วิ่งหนีกันจ้าละหวันนะช้างมายืนโซนไว้แต่คาเฟนี่สาดลงไปที่ด้านหน้าของป้อมทาง Flash Wolves ก็เลยต้องถอยไปแล้วด้านบนนะมังกรถุยฟรีเป็นจังหวะการซื้อเวลา
โอ้โหฮะเป็นการที่จะแบบเข้าไปบลัฟนะฮะว่ามาสนใจฉันหน่อย
<laughs> แล้วมังกรก็โดนอมถอยออกมาอีกก็ด้วยสลินดิวด้านบน
โอ้โหเอาไปเล่นทั้งวันนะฮะงานนี้บอกเลยว่า Dragon Slayer ครับผม
โอ้ฆ่าไม่ตายมังกรตัวนี้อิสลินดิวลากไป
พยายามจะตามมาเก็บตัวของซัมเมอร์แต่มันก็ยากเกินไปแล้วก็นั่นแหละครับบุตรแห่งมังกรอิสราเอลครับเอาอีกแล้วครับในการซื้อฮะ buff มังกรที่นานที่สุด
Support แยกดันไม่ได้มีแค่ซีเนียลฮะ อิสลินดิวบอกผมเองฮะซิปเองฮะ
ซิปเอง
รปภ.ร่างเล็ก ทำได้เหมือนกัน
เนี่ยฮะยังจะไปดูอีกโอ้โห
ฟึบเฮ
เอาไป้อีกโอ้ my god
อยากฆ่ามังกรนะดิ
เราไม่ให้หรอก
วิ่งมาฆ่าในป่าสิ
โอ้โหแล้วลากมาในป่านะลากมาเพื่อนด้วยนะโอ้โหซื้อเวลาสดๆครับตอนนี้
เฮ้ไอ้หนู
set wave ไปอีกยาวๆครับคุณผู้ชมครับ
ปล่อยซิปมาเกมแรกนี่โดนอิสลินดิวเล่นไปเยอะเหมือนกันฮะ
ใช่ฮะแล้วเอาอีกแล้วครับทางด้านนำทางเหมือนอยากจะเข้าต่อครับซัมเมอร์ยังไม่มี flicker ครับแต่ข่มขู่ได้ดีครับผม เนี่ยยืนขู่ยืนมองเลยครับ ด้านบนมังกรก็ยังอยู่นะครับฟิสเลตไล่เลือดของกัวไปครึ่งหลอดครับผมโดน damage ไปหนักจริงๆครับเผาช็อตลงไปอีก2ฮิตครับผมโอ้โหอย่างแรง
เสียเลือดป้อมไปประมาณนึงฮะแต่ก็ป้องกันได้สวยเหมือนกันสำหรับ Flash Wolves อะไรๆมันก็เลยยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ฮะ ถ้าเกิดต้องเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทาง Flash Wolves เอง ก็ยากนะที่จะกันป้อมได้แต่มันก็ต้องใช้เวลานานนะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เลยมีสิทธิ์ที่จะเปิดช่องว่างในการพลาดให้เหมือนกัน
ครับผมเหมือนจะเล่นแบบค่อยๆ safe ดีกว่าที่จะเล่นอะไรที่มันรีบเกินไปได้ทำให้เกมมันเสีย
ใช่ฮะอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ถมไปเลย อีกฝั่งมีลาวิลแหละฮะ
ใช่
โอกาสที่จะมายืนแบบรอยหน้าป้อมเอาป้อมให้พังไปเลยเนี่ยฮะ Double Trouble มันมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้แล้วซัมเมอร์เจ็บอยู่แต่อิสรินดิวพยายามจะ save ด้านล่างครับ 007 โดนไปหนักเหมือนกันนะแต่ยังมีอิสรินดิวช่วยเอาไว้อยู่
โอ้ ใช่ครับถือว่า save ประคองกันได้ดีนะในขณะที่ Flash Wolves ก็ไม่ได้กันอย่างเดียวนะพยายามหาจังหวะในการสวนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ง่ายขนาดนั้น
วิธีที่ safe ที่สุดฮะอย่างที่เห็นบนหน้าจอฮะ30 วินาที Dark Slayer จะเกิด Buriram United Esports ยังไม่กล้าเสี่ยงฮะรอเก็บ buff อีกครั้ง
ใช่ครับ
ใช้เวลานานๆนะแต่ถ้าเกิดทำแล้วได้แชมป์มันก็ควรจะทำ
นะเพื่อความชัวร์นะตอนนี้อีก20วินาทีครับกับตัวของ Dark Slayer
เปลี่ยนของมาแล้วครับเป็น Odin's Veil นะฮะสำหรับตัวของซัมเมอร์
ครับผม
ไม่ค่อยได้เห็นของชิ้นนี้เท่าไหร่นะฮะในการแข่งขันวันนี้แต่ว่า ดูเหมือนว่าของมันจะหลุดโลกไปแล้วฮะ
ใช่ฮะเกมนี้ตัวแบบเป็น
ซื้อของเปลี่ยนเรื่อยๆ
hitter เยอะด้วยนะฮะน่าจะใช้งานโอดินเวลได้ดีอยู่ฮะ ยิงเข้าไปครับอีกหนึ่งดอก Dark Slayer เกิดขึ้นมาครับ Flash Wolves คุมซ้ายนะครับผมแต่อีก17วินาทีครับกับตัวของเฟรดัสตัวใหญ่นะกำลังจะเกิดเหมือนกันนะ
เอาตัวไหนดีฮะ007ขอยิงฮีโร่สักทีนึงฮะ
แวะมาทักทายฮะขอจับมือหน่อย นะเจอเอสเดดิวครับเอาหน่อยไหมตัวนี้ครับแหมพยายามจะหลอกล่อครับแต่ว่าโอเมนโผล่ล่างนะฮะ
อย่างนี้ถ้าเกิดฝั่ง Flash Wolves ต้องมากันล่างฮะพื้นที่หน้า Dark Slayer ก็จะเปิดกว้างขึ้น มองตำแหน่งใน map ของคนอื่นที่ไม่ใช่ซัมเมอร์ดีๆฮะ Buriram United Esports มาขึงอยู่ใกล้ๆฮะ
ใช่ครับมาถึงตรงกลางไว้ครับและเครดัสตัวนี้ครับน่าจะไกลเกินไปในการที่จะมากันครับแต่คาโต้พยายามอยากจะเล่นอยู่เหมือนกันครับแล้วโดนไปหนึ่งช็อตสามเมอร์อีกแล้วครับจับไปที่คาโต้ตัวสำคัญแต่ต้อง
โอ้ย
flicker ออกมาก่อนไม่งั้นจะโดน damage เยอะเกินไปครับเสียเกราะเกิดครับคาโต้คาโต้จะคาที่หรือเปล่าตอนนี้ครับโอ้โหยังหนีไปได้ทันครับส่วนด้านบนฮีโร่ก็กำลังจะหาจังหวะล้วงเหมือนกัน
โอ้แต่ไม่มีใครตายเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Buriram United Esports ที่เปิด fight ได้สวยก็จริงแต่ Flash Wolves เองก็ disengage ที่ดีฮะจังหวะถอยแต่ว่าพอถอยปั๊บพื้นที่ตรงแม่น้ำก็ต้องเสียให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปฮะดัสเลเยอร์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นการที่
โอ้โห
first one นะและ 007X เก็บไปฟรีๆ
เป็น double buff อีกครั้งหนึ่งฮะจากทางด้านตัวของ Buriram United Esports นะครับ
แล้วเล่นอย่างนี้โอกาสที่จะได้3ทางก็สูงขึ้นมาในการบุกครั้งต่อไป
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้บนไปเนาะแล้วก็ตรงกลางนวดไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะตอนนี้เหลืออีกครึ่งหลอดนะครับเท่ากับว่า
ครับ
double buff ตัวนี้นี่มีโอกาสในการได้ป้อมพอสมควรนะ
ทาง Flash Wolves เองก็น่าจะรู้ดีแล้วฮะแต่ว่าถ้าจะฝืนไปยุ่งกับดัสเลเยอร์ตอนนั้นตอนที่เลือดน้อยมากๆก็คงไม่ควรเท่าไหร่
ฮะ
2 buff ก็เลยตกอยู่กับ Buriram United Esports อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผมแล้วเจอหน้าซัมเมอร์จะเอาสักหน่อยเอา
ซัมเมอร์
warp มาอีกโลกนึงครับผมตกใจกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากคาโต้เล่นยากมากครับเยโก้ครับ
อยู่ดีๆก็โลก2ใบ
อยู่ๆคาโต้ก็หน้าแดงครับผมโอ้โห
กับใจเหงา
อากาศมันร้อนนะเข้าใจอยู่
ๆนี่ยังไม่ปล่อยมังกรอ๋อปล่อยที่ด้านล่างแล้วขออภัยแต่
ใช่ครับปล่อยทิ้งนะ
อุ้ยนูนูเจ็บนิดนึงฮะ
ปล่อยมังกรไว้ไกลๆครับผมโอ้โหแล้วกลัวโดนยิงแล้วโดนจับมาโดยซัมเมอร์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วอมก็มาแล้วชาร์จหากาโดจะไปไหนยืนติดมุมเลยครับโอ้โหกำแพงมันเย็นขอนอนหน่อยได้ไหม
สิบคาบครีปมา โอ้ย อย่างนี้จบหรือเปล่าก็แบบนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังครบ5คนอยู่ฮะแฟดบูฟเหลือ4คนเท่านั้นนะแล้วไม่มี
โอ้โห
carry ตัวสำคัญซะด้วยป้อมกลางโดนยิงไปอีก2ที
เอาละครับยาวๆครับตอนนี้ครับป้อมกลางน่าจะมีโอกาสสูงมากที่จะได้ไปโดยที่ไม่ต้องรอ creep เลยครับผมเอายิงเข้าไปนะรอหาจังหวะคาโต้เล่นเยอะเล็กน้อยครับแต่ว่าตรงนี้ป้อมกลางแตกแน่นอนครับจะเอาปิดเกมเลยหรือเปล่าอีก30 วิที่ไม่มีตัว carry ตัวหนึ่งอย่างลาวิลนะครับเอาละไปขึ้นตัวฮีโร่ไว้ก่อนฟิสเลตลงมาครับกลัวยืนได้ไม่นานแน่นอนโอ้โหแล้วรัสเป็นลมเสียก็เกิดโดนเดนบลัสขึ้นมากดตัวอาร์ติกออฟถ่วงเวลาไว้ก่อนครับโดนซิเพก็ไปขาติดขัดครับผมบอกเลยตรงพื้นมันมีก้อนกรวดหรือเปล่าถึงได้เดินแบบนั้น
ซัมเมอร์ เดินสะดุดล้มลงไปฮะตอนนี้เหลือ3คนนะ Flash Wolves กาดูกำลังจะเกิดในอีก10วินาทีแต่ด้านล่าง creep wave เบอร์เรอเลยครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาพร้อมกับมังกรและซิปโรเข้าไป
โอ้โห เอาเลยครับผมภัยธรรมชาติเข้ามาถาถ่วงกับฮีโร่ยืนแป๊บเดียวเป็นลมต้องเสียก่อนเกิดขึ้นมาขาต้องพยายามเล่นด้านหลังอยู่แต่ว่ามีการหุบยื้อเวลาแล้วบริษัทลงมาจากชนูดูโอ้โหบอกเลยว่าเย็นเฉียบคอนี่ก็เย็นตัวก็เย็นครับผมตอนนี้ซัมเมอร์เล่นเยอะอีกแล้วแล้วใจจับขึงใส่กาดูบอกเลยว่าโดนโซ่ตรึงทั้งวันแล้วเก็บเข้ามาในจังหวะนี้เหลือแค่ตัวช้างนาเท่านั้นและอีก17 วินาทีกว่ารัสจะเกิดแต่ดูมวลมหาประชาคลิปที่บ้านนี่สิ
มหาศาลเหลือเกินนะและก็ทำให้ชักนาร่วงลงไปจบเกมซัมเมอร์กำลังไล่ฟาดอยู่เกมแรกครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเปิดตัวได้สวยงาม